กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้แอดมินสิพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขกับมาดามเล่นะคะสิพาไปส่อง จอมปลวกนะคะ งวดที่ผ่านมาเห็น69ชัดๆนะคะ แต่ว่าแม่เน่าเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าหาเก้าหรือ69บ่น้อนะคะ เพิ่นถือ3ใบนะคะได้ยินว่าเพิ่นถือ3ใบข้างหน้านะคะมื้อนี้สิไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นถืออีหลีบ่นะคะ เพราะว่าตัวเลขที่ได้มาของเฮามันหลุดแต้มหนึ่งเป็นกำลังแรงใจในการติดตามหาตัวเลขนะคะท่านผู้ชมผู้ใดเข้ามากะ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะคะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจังไดไปติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนำกันนะคะ เฮ็ดหยังนี่มาดามดิ
ฮะ เก็บดอกไม้ไหว้เพิ่นก่อน
โอ้ไหว้เพิ่นก่อนบ่
เออ เอาอันขอดเงินนี่ล่ะ
ค่ะ
เอาใบขอดเงินนี่ล่ะไหว้เพิ่น
โอ้เจ๊ตังว่าสิถามอยู่ว่าเจ้าถือเลขแหมเว้าสู่แฟนคลับแฟนช่องฟังแหน่
อ่า ถือกอยู่ถือกกันถือกหน้าลอตเตอรี่ แต่ว่าถือกนั่น
เลขหน้า
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าถือกมาสามงวดต่อกันแล้วเด้
แม่นบ่
อืม
ค่ะ
แต่ว่างวดบางหันพลาดอีหลีมัก69เนาะ
69เนาะ
มันออก59ข่อยบอกเจ้า69ตัวเดียว
แม่นแม่น
เออโอ้ย แต่ว่าอันมื้อวานนี่แหม มื้อวานที่ขอนั่นแหม
ว่า
ห้วยเห็น271เด้
อ๋อเมื่อวานที่เบิ่งเมื่อวานนี่เห็น271แม่นบ่ค่ะ
แม่น
นะคะท่านผู้ชม
เห็น271
เมื่อนี้เป็นวันพระขอ
เจ้า แม่น
ไปก็คือกำลังสิขอ
ยัง กำลังจะขอ
กำลังจะขอค่ะท่านผู้ชม สรุปแล้วงวดที่ผ่านมาเขาเลขหนาเนาะได้เลขหนาเนาะ
เอาอีกอยู่บ่ แม่นจะได้เลขหน้า
แต่เฮาก็บ่ได้บอกให้ท่านผู้ชมฟังเลยเนาะ
ได้เลขหน้าได้อีหยังก็786 บ่ได้เว้า
เฮาบ่ได้บอกท่านผู้ชมฟังเนาะ
เออบ่
เพราะว่าเฮาบอกแต่69แม่นบ่ค่ะ
แม่นบอกแต่69แต่ว่า 59บ่เว้าซื่อๆเห็นอยู่แต่ว่าหัก
<laughs> เป็นหยังคือบ่เว้า
แบบว่า คือแบบว่า69 69มันชัด แต่ว่า59นี่
เป็นล่างๆบ่
แม่นก็เลยบ่อยากเว้าแหม
9 59มันเป็นเลขอันเนาะ
แม่น
ได้ฝันได้หยังอยู่บ่ค่ะ
เมื่อคืนนี่บ่
แม่นเมื่อก่อนหรือเมื่อคืนหรือว่า
ที่ได้เล่ข
ก อนๆนั่นฝันบ่เพราะว่าบ่ได้มาหาบ่ได้ถามหลายมื้อนะก็เลยสิถามว่าฝันบ่ฝันเห็นเพิ่นบ่คือถือเลขมาหลายงวดเฮ็ดจั่งใดคือถือ
โอ้ยฝันนี่แหม ฝันว่างูไล่ งวดนี่เด้นี่
อ๋อ
ฝันว่างูแม่ซอยไล่งู
งูแม่ซอย
แม่ซอยตัวหนึ่งไล่คือจังไล่อยู่ทุ่งนาจังซี่ล่ะนี่ไล่อยู่เจ้าของก็แล่นว่าซั่นเจ้าของย้าน
ค่ะ ค่ะ
ไล่แล้วบัดทีนี้ไล่คล้ายๆว่าเพิ่นกระโดดขึ้นมาเฮากระโดดขึ้นมาใส่จังซี่แหมมาเกาะแหม
เพิ่นงับเฮาบ่
บ่กระโดดขึ้นมาเกาะแต่ว่าถ้าฝันเห็นงูหรือฝันเห็นโอ้ยขนาดฝันว่าหางเพิ่นมาแทงคอก็ถูกแต่ว่าเที่ยวนี้ฝันว่าเพิ่นขึ้นมาใส่เจ้าของเลยพ่อนั่นก็สะดุ้งตื่นแล้ว
โอ้คันฝันเห็นงูนี่สิมีโชคบ่ค่ะ
แม่นจะมีโชคก็เลยว่าห้วย
ค่ะท่านผู้ชม
ถูกอีกบ่ถ้าบ่ลอตเตอรี่ก็อันนี้เด้อว่า
ถืกจักงวดแล้วถามเนี่ย
อันต่อกันนี่
ติดต่อกันได้ไหม
สามงวดละ
สามงวดติด
แม่นสามงวดติด
นะคะ เอาปูกะมื้อนี้สิขอปูอีกแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าขอเลยเด้มื้อวานศีลหน่อย
เมื่อวานศีลน้อย
แต่ว่ามื้อนี้ก็ว่าสิขออีกอยู่
ย้ำตัวเลขเมื่อวานให้ท่านผู้ชมฟังใหม่เนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี่บ่ตัวเดียว271
271ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้วันพระเนาะ
แม่น 271
ขอใหม่แม่นบ่ค่ะ
อันแต่ว่าใจเจ้าของนี่ก็บ่อยากขอเพิ่นหรอกคือแบบว่าเห็นแล้วจังซี่แหม
ขอเบิ่งใหม่ แม่นบ่
แม่นมื้อนี้วันพระใหญ่ก็บ่อยากกวนเพิ่นปานใดดอก
โอ
แต่ว่ามื้อ้เช้านี้เอาน่ะมาไหว้เพิ่นเด้เอาบักส้มกับบักพร้าว
อ๋อผล
ว่าบ่รู้ว่ายายเน่าถูกบ่เขียวถูกบ่ เจ้าของนั่นบ่ได้ซื้อเจ้าของมักหกเก้าหลายเจ้าของเก่าคักๆเนาะ
ถูกอยู่บ่หลาย เพิ่นว่าถูกอยู่หักบ่หลายเด้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้
อืม
อันซื้อหลายเพิ่นว่างวดนี้ ลอตเตอรี่มันแพงเลยบ่ได้ซื้อหลายว่าซั่นซื้อตัวใดก็อั้นซื้อตัวใดก็อั้นว่าซั่น <laughs>
อ่า
แสดงว่ามาดามเล่นี่ฝันเห็นงูนี่สิมีโชคเนาะค่ะ
แม่น สฝันมาจังซี่ส
ค่ะ
ถูก
ถูกตลอด
แม่นโชคจะมีโชคอืม
มีโชค ค่ะ มื้อนี้เฮาส่องเพิ่นบ่พี่น้อง พาพี่น้องส่องแหน่เอาพาพี่น้องส่องแหน่เจ้าเห็นเลขบ่นั่น
ลองเบิ่งก็ได้ตัว
เพื่อท่านผู้ชมมองเห็นเนาะ
ลองเบิ่งก็ได้ ใส่น้ำ
เดี๋ยวสิให้เพิ่นทาแป้งแล้วก็ให้เพิ่น
ตัวถูกพากันถูก
ขอซะก่อน
เออ เออวันที่1 กุมภาเลย มันแท้เอ้า นี่จ้ะแต่ว่าข้อยมั่นใจอยู่เด้เมื่อวาน
เอาเด้อปูนะคะ พี่น้องปกตินะคะสิดแป้งใส่นี่สิเห็นตัวเลขได้พี่น้อง
นี่เด้ออ่ะ
พี่น้อง
เออ
เดี๋ยวแอดเจต่างว่าจะคือเห็นเลขเนาะ
ขอสุขขอลาภ ลูกหลานเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องเด้อท่านผู้ชม
อย่ามาลูกก่อนลูกปู่เอ้ยมื้อนี้วันพระวันบ่แม่นข้างขึ้นบ่
เห็นบ่
เออมันลูกมากวนเด้อบ่ได้นอนดอกเด้อปู่เอ้ย
พี่น้องเด้อขยับเมื่อวานนี่เห็น80ผัดออกเลขห้าน้อยเนาะ
เอา
เลขห้าน้อยคือเลขหยังก็บ่เมื่อวานนี่ลืมแล้ว
เต้
ท่านผู้ชมส่องเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ส่องซอยกันส่องซอยกันเพื่อมีผู้ใดเห็น
มาดามจะเห็นตัวใด
ตัวใหม่อีก
ไผล่ะโทรมา ฮะ เราวางไหนล่ะเสีย
เลขอีหยัง
ที่ไปหันไปนี่เราบ่ถามตู่บ่
อืม
ที่แรกเห็นสองค่ะสิไปสิป้าหลุด ลึบปะนี่ แต่ว่าที่แน่ๆนั่นเห็นศูนย์บ่ พี่น้องแอดเจตังเห็น ศูนย์ อันนี้มัน80อยู่บ่ฮะ80อีกแล้วเมื่อวานนี้เห็น80
อืม
เมื่อวานเห็น80บ่80หรือ30วะเนี่ย นี่ไหม
อืม
นี่ไหมใช่ล่ะ เจ้าเห็นตัวใด
เด็กก็จังเอา
ว่านนี่ขึ้นให้รถเด้ว่าน
แม่น
บัว
อ่ะเจ๊ตังขอสิทธิ์จักหน่อยเนี่ย ขอสิทธิ์ขอแปลงสิทธิ์นำเนี่ย
เป็นจั่งใด
อ้าวปูแอดมินขอสิทธิ์
มีพระให้บ่
ให้แฟนคลับแฟนช่องเบิ่งแหน่ให้โปรดให้ภายให้หูแจ้งตาใส
ทั้งบนทั้งล่างเด้อปู่เอ้ย
คือมือนี่บันได
เขียนเขียนเด้อปูเด้อ
เขียนเอาตัวใหญ่ๆโลด
คันอยากได้ปูกระเบื้องก็
อืมเอ
เขียนให้เพิ่นแหน่
อ ลูกหลานว่าสิเอากระเบื้องนั่นล่ะมาปูกระเบื้องให้งามๆ
ไปหันไปนี่แล้วบ่ถามหน้าเราจักไร
อืม อันนี้ถ่ายทอดสดแม่นบ่ ถ้าผู้ฮะบ่สดแม่นบ่
บ่ อัดคลิป แม่น
อัดคลิปแม่นบ่
อัด ค่ะ เห็นบ่
ไม่
เจ้าฝันนี่เจ้าบ่ได้ตีแม่นบ่บ่ได้ตีเลขแม่นบ่
บ่
เลขนี่คือเอาจากนี่เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นถ้าฝันคือฝันไว้ฝันเห็นงูฝันเห็นหยังนี่คือมีโชคเลย
คือว่าให้เอาเลขที่เราเห็น
แม่น ถ้าเป็นผู้มีบุญก็สิได้นำกันโอ้ย
วันนี้มีเลขมักหรือยังในดวงใจ หรือว่าเลขที่ได้แล้วได้งวดนี้คือได้ตัวใด
อัน แต่ว่าเล ขล่างนั่นมักเด้อ
ตัวใด
อัน อีหยังก็ว่านี่ว่า19แม่นบ่19 ก็ซื้อลดลง09
ค่ะ
19กับ09มัก ล่างนั่น
19กับ09อันนี้คือเลขมัก
แม่น แม่น
บัดนี้เลขปูเฮาให้ตัวใดพี่น้อง
มีเก้าอีกแล้วข้อย
เอาพี่น้องเบิ่งซอยกันนะคะ
มาเจ็ดคือเก่าอยู่เด้อล่ะมาเจ็ดคือเก่าอยู่นั่นเบิ่งกันเบิ่งอันนี้
แอดมินของบ่เห็น ฮะ เจ็ดตัวใด
นี่เห็นบ่มาเลขส่งเก่าอีกแล้วนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่
สี่เนี่ย
นี่เห็นบ่ ตัวบักใหญ่เลยเด้นี่นี่นี่ นี่
โอ้บาย
เห็นบ่ขีดให้พร้อม
โอ้ติ
นี่
ค่ะเลขเจ็ดบ่ค่ะ
นี่แม่นนี่ ตัวบักใหญ่เลย
โอ้
แต่ว่าข้างหลังบ่ชัดคือมื้อวานนี่เด้นี่บ่ชัดคือมื้อวานนี่แต่ว่ามื้อวานนี่ขึ้นบักชัดเลยเด้
มัน ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้เจ็ดตัวเดียวชัดเลยนี่นี่เจ็ด
โอ
นี่
้ มาเบิ่งแมวเขียว
นี่ ถ้าพูดอันนั้นก็
มาเบิ่งกันดู
แล้วนี่
เลขใหญ่เด้อละห้าน้อยละเธอ
นี่ นี่
เลขใหญ่เลขใหญ่
อันนี้ขอเลขใหญ่เด้อปู่นี่
ก็เลขใหญ่
เออเพราะว่าอันนี้บ่ค่อยอยากขอ
มื้อนี้วันศีลเด้
นั่นแหล้ว
บ่ค่อยอยากขออันนี้เพิ่นปานใดอันนี้บ่
แม่น
บ่อยากกวนเพิ่น
อยากกวนน่ะนะอืม
คันจะขอก็มาขอผู้เดียว
เอาเขียวจะเห็นตัวใดเบิ่งก็ดูเอา เบิ่งซอยกันก็ดูหลายคนหลายตาพี่น้อง
เอา
เห็นตัวใดคะ
เห็นหยังล่ะแม่
เห็นเลข70เธอเธอ
เจ้
เอาสิ
เอาเบิ่ง
สิผุนไปสิอยู่ผุนให้ท่านผู้ชม
นี่7
โอ้
เบิ่งนำแน่
โอ้เพิ่นเห็นอยู่พี่เด้เขียวเพิ่นเห็นอยู่พี่เด้อนี่
สิผุนแน่
นี่ 7นี่
นี่
อันนี้อีหยัง
นี่
นี่7 นี่คือยัง 0คือ 1เธอ
เจ๊ตังก็สิว่าคือเจ้าอยู่ เจ๊ตังก็ว่าคือเจ้าอยู่เขียว
เนาะ
แต่ว่าข่อยนั่นเบิ่งเอาอยู่กลางกลางแป้งเลยบัดทีนี้พี่
หากว่าแน่ว่า เป็นเลขอีหยังค่ะ
อืม เดี๋ยวถ้าแม่นผู้เบิ่งอันอยู่เทิงนี่สิเห็น 75ถ้าผู้เบิ่งอยู่ข้างล่างนี่7อิหยังก็
7บ่ ค่ะ
จะปีอยู่นี่เนาะ
อืม
บ่ชัดปานใด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้เบิ่งอยู่เทิงนี่นี่ สิเป็น75แล้วบัดทีนี้นั่น
ค่ะ
เห็นบ่จังว่าบ่กล้านี่ตัว
อืม
นี่ถ้าเบิ่งอยู่นี่ แต่ว่า7นั่นใหญ่อยู่แหละนั่น ลองวิ่งเบิ่งก็ได้ เลขเคยให้มาสองชุดจังซี่บัดทีนี้
เมื่อวานนี่เห็น80ออกห้าน้อยได้เขียว
เต้
แม่นบ่
ห้าน้อยหยังว่าเมื่อวาน
ตัวใดล่ะ
บ่แม่น VIP บ่ฮู้อีหยังข้อยจำบ่ได้แต่ว่าข้อยฮู้ว่าเอ๊ะข้อยเห็นอยู่ได้เมื่อวานนี่80แหม
เขียวเห็น
อืม
แม่นบ่ หรือเป็นโค้งขึ้นซื่อๆเลขเริ่มสิแตกแล้วนี่
อ๋อ
ไปน้ำแป้งน้ำลมแล้ว แต่ว่า7นั่นชัดชัดคือเก่าอยู่นี่
ค่ะ
อืม เนาะ
แสดงว่างวดนี้มี7เนาะ
แสดงว่า อืม
แต่กะยังบ่ชัดเจนคักคักคักพี่น้องเดี๋ยว
แม่น โอ้ยมื้อวานนี่ซ้ำเขียนให้มื้อวาน
มื้อใดมาใหม่ก็จังสิมาถ่ายให้เบิ่งคู่มื้อแล้วล่ะเทื่อเพิ่นเปลี่ยนแปลงคือจังใดเนาะ สรุปแล้วเลขหยังมาดามเลข7หยัง
โอ้ยข้อยก็มั่นใจเลขตัวเก่าแล้ว271มื้อวาน
271มื้อนี้ก็เห็น7อีกบ่ค่ะ
แม่น แม่นข้อยตัวเดียวเลยให้ตัวเดียวเลย 271ตัวเดียว
อื ม
อืม มื้อวานนี่ชัดอีหลีมื้อวานนี่เอาแป้งลงนั่น
แม่นบ่ ค่ะ
เพราะว่าเห็นคือกันกับตอนยายเน่าเห็น995นั่นข้างหลังแต่ว่าเจ้าของนั่นบ่เชื่อซื่อๆแต่ว่าเฮาซื้อกลับไปกลับมาแต่ว่ามื้อวานนี่ 7271 71ชัดบ่คัก
ค่ะ อันใดงวด ที่แล้วนั่นบ่
แม่นงวดที่แล้ว
แล้วว่า95บ่
ซีดแป้งใส่จังซี่แล้วพากันเห็น895มันผิดแต่อันข้างหน้าเนาะ
ค่ะ
อืม แต่ว่า95นั่นมันชัดอีหลี
ค่ะพี่น้อง
ตอนงวดมื้อหัน ยายเน่าเขียนไว้อยู่เด้บ่เชื่อไปเบิ่งปีกับยายเน่าเด้อปีอันเก่ายายเน่านั่น
เราเขียนอยู่ตอนที่เฮาอันนั้นเรายังเขียนไว้ว่าขอยเขียนไว้ก่อนเราก็ยังว่ามื้อนั้น
อืม แต่ว่ามันมีเทิงอีหยังก็60หรือ6อีหยัง1อีหยังที่เราเขียนไว้ที่เราเห็นนั่นแต่ว่าข่อยมั่นใจนั่น69งวดมื้อหัน69ชัดบ่คักเนาะสำหรับข่อยเด่นก็บ่คิดว่าเพิ่นสิลงแต้มหนึ่ง
ค่ะ บ่แม่น170บ่เขียว
ไส
นี่แล้วมองสี่นี่แล้ว170
เออไอ้เขียวเห็น70
ไอ้เขียวเห็น70เนาะเจ๊ตังว่า 170 บาท
แม่น เออนี่นี่นี่ถ้าแม่นผู้อยู่อันนี้นี่นี่นี่
จักแล้วพี่น้องเจ๊ตังกะ
นี่ นี่เขียวเพิ่นเห็นอยู่นี่
ตามสายตาเจ้าของนะคะ
อืม
ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็เห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งเอา เฮาก็ซื้อ กันซื้อนี่ไว้ก็ได้อืม
เนาะ ค่ะ คือ271บ่ค่ะ
แม่น
271ค่ะพี่น้อง แล้ววันนี้ ตัวเลขที่ว่า มักก่อนหน้านี้เลขล่าง
แม่น09กับ19
09กับ19นะคะท่านผู้ชม
แม่น อืม
ท่านผู้ชมก็ลองติดตามมาดามเพิ่นเบิงเด้อเพิ่นถือมาหลายงวดแล้ว แต่ว่าก็คือว่าแหละพี่น้อง
อืม
โศกไผโศกมันเด้อบางเทื่อกะ อันตัวที่ถือเลขหนานะหักบ่ได้บอกแต่ว่าถือได้จังไหน ซื้อไปเลยบอกมันถือเองบ่
แม่น
โอ้เพิ่นให้โชค
อืม
ปู่ให้โชคเดี๋ยวท่านผู้ชมสิว่าแอดมินบ่เอาตัวเลขลงนะคะเลขหนาคือเพิ่นซื้อไปเพิ่นขอโศกน้ำปูเพิ่นก็ให้เองเนาะ
แม่นแม่น อันนี้เลขนะ แม่น
เชื่อมันว่าปูให้เอง
แม่น
ค่ะ งวดนี้เด้คันถือเฮ็ดจังไดก็เฮาสิ
โอ้งวดนี้บอกข่อยขอเพิ่นถ้าแบบเข้าสามตัวเลยอะ ไอ้ เขาสิปูกระเบื้องให้เพิ่นตรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นค่อยๆลงค่อยๆลงนะ
อ๋อมันดอยลงไปนี้เนาะ
เออแม่น
นี่เพิ่นลงไปซะได้พี่น้องเบิ่งนี่
ก็เลย
คันบ่มีแนวกันแต่เฮาก็สิไหลลงไปพุ่นละลอยในน้ำ
อืม
<laughs> ป่าหลายแต่ได้เนาะมาดามเนาะ
จ้า
บรรยากาศดีค่ะท่านผู้ชม
ตั้งแต่กี้ก็บ่คิดได้ว่าสิปูสิหยังก็ได้จากเจ๊ตังแล้วเว้าก็เลยแบบเออมีแนวที่จะบอกเพิ่นน่ะนะจังซี่แหม
ค่ะ ขอเพิ่น
อืมมีแนวที่จะขอเพิ่น
บอกเพิ่นเฮาก็บอกเพิ่นคันเพิ่นอยากได้อีหลีกะ ให้โปรดให้พายนะปู
เพิ่นก็ให้
นี่เห็นบ่เจ๊ตังสิไหลเลยเห็นบ่นี่นั่นเห็นบ่นั่นคันบ่มีกับแม่
อืม
<laughs> ไหลลงอีหลีได้อพี่น้อง
เออ
แสดงว่าเพิ่นอาจจะอยากได้อยู่อันนี้เพิ่นสิได้
ว่ามันเนาะ
ปูพื้นใหม่กระเบื้องใหม่ก็อาจจะเป็นได้นะคะ พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สุกๆมันๆสุกูสุกคนนะมาดามเนาะ
จ้า เออ
ฝันว่าได้กินสปาเกตตี
เออ ไปเราได้กินเหมือนกัน
อ๋อ
ทั้งกินทั้งไห้หาทางกลับบ้านก็บ่ได้ทั้งกินทั้งห้องไห้
ไปกินอยู่ร้านบ่เฮ้ยจังได
ไปกินอยู่ไสบ่นี่กินแบบว่าจักบ้านใดจักหมู่บ้านใดนี่ล่ะหาทางกลับก็บ่เห็นแต่ว่าขอกินก่อนล่ะ
ค่ะ อ๋อได้กิน
เงินก็อยู่ในกระเป๋าบักหลายนึงย่านเขา
แสดงว่าเงินก็หลายเต็มกระเป๋า
ย่านเขา เออย่านเขาว่ามีเงินพะนะ
<laughs> แสดงว่าฝันดีฝันสดๆร้อนๆนั่นบ่นี่
เออฝันเมื่อคืนนี่วันพระโอ้ยฝันไปแล้ว
ป้า คือฝันดีแต่พี่น้องฝันเห็น
อืม
งูแม่ซอยบ่
เอองูเพราะ
งูแม่ซอยแล้วก็ฝันว่าได้กิน
จ้ะงูแม่ซอยอั่นหลังเลขออกแล้วนั่น2-3มื้อฝันเลยเอ้า
ฝันเลย
สิ สิโศกบ่พะนะ
ค่ะ
เออ
กัดฝันเห็นงูนี่คนมีโชคคันบ่มีโชคก็มีความรักก็เด้อ
นะ พ่อใหญ่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้แอดมินขอสรุปตัวเลขนะคะ ซึ่งมาดามเล่นะคะ เพิ่นถือมา3งวดติดๆนะคะ ตัวเลขโชคลาภมื้อนี้นะคะที่ ซอง จากจอมปลวกของปู่พญานาคนะคะ เมื่อวานเพิ่นก็เห็น271มื้อนี้เพิ่นก็เห็น271เลข7ชัดมากๆนะคะ แอดมินเห็น170เขียวเห็น70นะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทิ้งท้ายตัวเลขแนวทางไว้ฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะก็ขอให้สุขุสุขคนนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ผู้ใดเข้ามาเพื่อเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้โชคโชคมันหมานนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ